กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง เวลานั้นผ่านไป อย่าไร้ค่า ภาวนาจับลมรู้ตัวทั่ว หายใจเข้า หายใจออกไม่มืดมัว ตัวของตัวระลึกรู้ดูจิตตน ภาวนาบ่อยๆคอยดูจิต คำนึงคิด จิตรู้ในตัวตน มีปัจจุบัน ระลึกรู้ทุกแห่งหน หวังหลุดพ้นปลงใจ ในปล่อยวาง